ฮะ
เนี่ย
พอสุดตั้งที่จังหวัดสว่าง
เอามันมีได้พ่อศาลจังหวัดสว่างแดนดิน
อำเภอสว่าง สารกับเพชรสารเนาะ
มีหอดขนส่ง ขนส่งจังหวัดสว่างแดนดินผู้ใดอีหลี
คือบ่ยินเลย
บ่ได้ตัว
สว่าง
มีอีหลี
นี่แต่ว่าอำเภอสว่างแดนดิน
ว่าไม่ว่าไม่
ไม่หาคลิปเลยเด้
มันมีอีหลีเด้ศาลเอ้ยขนส่งจังหวัด
เห็นไหม
สว่างแดนดิน
อันเนี้ย
ผมก็ไปตอบพรบ
ว่าจังหวัดไหมจังหวัดนะ
อันนี้ครับ
ห้าสี่สามสองหนึ่งว่าจังหวัด
จังหวัดสบายแรงดินบ่
จังหวัด สว่างแดนดิน
โอ้พอเขาตั้งไม่
เอามีอีหลีได้พ่อศาลจังหวัดสว่างแดนดิน
เจ็ดเจ็ดสิบห้าปีแล้วบ่เคยได้ยินว่า
เดี๋ยวเอาไหมเอาห้า
จังหวัดสว่าง
ขนส่งจังหวัดสว่างแดนดิน
สี่สามสอง
อันขนส่งมันแบนอยู่ แต่ว่าจังหวัดกูบ่เคยได้ยินเจ็ดสิบห้าปีแล้วใกล้สิมับหมาแล้ว
อะ ขอโทษพ่อเกิดบ่ทัน75ของเจ้า
เออ พอมันตั้งใหม่
ล็อกรถไป
จ๋า
บอกแล้ว
เอาที่พอคอย
แต่ว่าศาลจังหวัดเรวดง
สวัสดีครับ มากินข้าวน้ำกันพ่อครู่
สวัสดีครับป๊าดพ่อครูพ่อครูพ่อพ่อครูมาหา
มามามา เอาเลย
พ่อครูมาหาครับ
ลำยังยัง
ประเทศนี้ครับว่ากิน
พระอาจารย์
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเป็นไงเถ่า แก้วนามาแม่นบ่
ใช่ปะ
เอามือนี่
ผู้ใดนะ
เอาไหม
เอาพอดีตัวเข้าไป
เอ้า
บ้านใหญ่บ่เห็นผู้ใด
ปาดบรมครู
แต่ว่าจะเป็นก็
บรม
ห้องมาเหมือน
บรมครูลำเลียงมาส่งพี่น้อง
ไอ้ออด ไอ้ออด
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะลำเรื่องอะไรนะฮะ
อันนั้น บ่ได้ไปเอา
อันพ่อหนูหมอแค้นก็ไปแล้วแม่
อันนี้คือ
เดี๋ยว
อาจารย์โจนะครับพี่น้อง
อ่ะลูกสาวเพิ่นละว่าเสี่ยวเสี่ยวกันกับอีพ่อ
พ่อโจนะครับ
เสี่ยวแม่มึงที่อ้ายกูตัวนั่นดอก
<coughs>
แล้วเป่าแค้นแต่เสียงอีสานพ่อที่ปีนี่
พ่อโหจักคุณพ่อตั้งแต่ไอ้อยู่อั่น
ไป
หนูพานวิเศษศิลป์นะครับ พี่น้อง
โอ้ย
อาจารย์เลยครับแต่ง
เอาเฮ็ดจังไดล่ะ
โอ้ย
ลำเลียงต่อก่อนเลยครับ
พ่อ มันก็ถึงข้าวเนาะ
ตายวะนี่
หูจักคุณพ่อตั้งแต่หนูพานวิเศษศิลป์เลยครับ
ได้ล่ะ
กำลังกำลังตำมันนั่นอยู่
หนูพานวิเศษศิลป์นะครับ พี่น้อง
ฮะ บ่ได้ใครได้ป่วยติ
บ่บวบลงซื่อๆ
ตามยัง
ตำมันเฮ็ดแนวกินให้แม่ยายว่า
โอ้
ไม่ตำเจียวก็ตายพี่น้องเอ้ยอันตรายขนาดนี้ครับ
ยังหมก
นี่เห็นบ่คนตำเจียวตาย
ตำแจ้วตาย
ว่าสิโทรหาพ่อใหญ่
เอิ้นตำรวจบ่ครับ
นี่เด้นี่พ่อโจเว้าอยู่นี่เด้
โอ้ย หมอพูดเลยเว้ย
แม่นบ่
เดี๋ยวเพิ่น
ตำแจ้วตายนี่ ได้เอิ้นปอเต็กตึงอยู่เด้เนาะ
หมอพูดเลยเว้ย
ว้าย กู้ภัยแหล้วเนาะ
โอ้ยเผาแล้ว
ตำแจ่วเนาะโอ้ย
พอมือนี่บ่
เป็นตาย้านให้
โอ้ย อันเข้าไปหาไม่นกมันประมาณบ่ายบ่ายหนึ่งนี่ล่ะท่านออกไปบ่ายหนึ่งไปไปป่าไป
ไปป้านเที่ยงเคิง
โอ้ปฏิท่านนี่ไปที่ท่านท่านอยู่
ลืมลืมนะอุ้ยแต่
อาหารสิงโตพี่น้อง
ได้ได้สำได้สำเอ่อ โอ้นายแสวง
ตะแหวง
มันมาพ่อโจกินข้าวน้ำหน่อยไหมของฮ้อนๆได้ไหม
ผมกินแล้วเนี่ยแล้วก็ลำมาส่ง
ก็รับหยัง
ลำเลียง เลียง
นี่แหละผู้ใดก็ไปจังซี่แหละไปเพื่อนน่ะ
มื้อใดมื้อนี้ติ
ไปส่งแล้วว่าไง
อืม
ไปเบิ่งมันอ่าอิหยังก็ไปเอิ้นสถานที่เพิ่นไปไม่ใช่นั่นก็ลงไปกรุงเทพ
จะมากินไหม
ไปวิทย์กันน้อยเดียวนึงเพิ่นลงไปไอ้ถ่าย
ซุ่มบ่ ซุ่มบ่
ไปถ่ายละคร
ได้ภาพบ่เห็นกินก่อนแล้วเนาะ
เออได้ยินแต่ว่าไอ้สุกับไอ้ปันปันไป
เพิ่นมาแล้วบ่
เขาไปแต่เช้าก่อน
บอลมาแล้วบ่
ตัววัดหารถบ่ได้
ค่ะเราเนี่ยเดี๋ยวเราเขาไปตะโดนแล้ว
โอ้บ่
เสียดายอยู่ว่าสิโทรหาเป็นเขาแล้วจังคือพ่อ
ไก่
เว้ย
ก็ตอนที่ไอ้ตกใจได้ไหมเล่าอ่ะ
ผู้นี้ปลำอุดร
อายุเราเลย
เจ็ดสิบแปดแปดแปด
เจ็ดแปดเจ็ดสิบเก้านี่ไม่ย่องเลยบ่
จะได้หน่อยไหมมันนี่ก็จะไปเอิญใหญ่แบบ
เจ็ดสิบยัง
มีความภูมิใจหลาย
เจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้าเต็ม
มาเอิญใหญ่
เออเจ็ดสิบเก้าอ่ะ
แล้วเกิดวันที่หนึ่ง
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดรุ่นพี่ย่องเนี่ยเพิ่นเอิ้นบักเสี่ยวหมอบ่แม่น
อุ้ยไปอีหลีได้เนี่ย
จะคำเนามามันรีพระเอกครับ รัตนบุรี มาเจอของแซ่บแล้วนะ <laughs> อาหารราชสีห์โอ้โห
บ่มื้อนี้โอ้บ่แน่แล้วแต่สูง
โอ้
จะเขินมา
มาจากไหน
โอ้ย
เพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่
ย่านเขาบ่ฮู้จักนี่แหม่ไม่เห็นหน้าเราโดนนะชินฮอดตัวไอ้ลูกพี่
ไม่โดนจังไดขี่รถไก่กันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอิ้นกินอยู่บ่ผู้ใดเอิ้นมัน
มื้อนี้วันหยัง
จะเอินบ่เอินแล้ววะจะเอินบ่ จะเอินบ่เอินแล้ววะ
ไอ้ไอ้ลูกพี่หมู่บ้านจะว่าไปน้ำมูหนูมันว่าฉันนี่ไปบ้านลูกพี่
โอเคโอเคเอาเอา
เออ
คือเบิร์นนะ
เว้ยขาดเจ้าว่ะแต่ปานนั้นก็มวนว่าฉันเด้อ
งานเดือนหนึ่ง
คือเบิร์นเนี่ย
ฮะเอิ้นโพดจักอยู่ไสเออว่าบ่ได้เอิ้นว่า
ตอนไหน
หนาวอยู่บ่ทั้งนี่หนาวอยู่ติ
ก็ข่อยบ่เห็นหน้าเห็นหนวดเจ้าสามวันแล้ว
เรียนหยังเรียนเรียนเจ็ด
มือล้างเอินใช่หมดหนึ่งไหม
ตีหนัวลืม
เดี๋ยวนี่
บ่
หาหมอหนึ่งแล้วบ่พอ
อันเรียนลาดอันอันเรียนลาดอัน
เพิ่นว่าแล้วเด้
โอเคโอเคอ่ะอ่ะ
อันเรียนลาดอันเจ็ด
เพิ่นว่าอยู่เว้ากันอยู่กับคำมอดเดี๋ยววังเดือนมัน
เอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
มันมันเดือนหกดอกเดือนมันต้องการตำรวจแล้วแม่
เจ็ดแต่วันที่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
วันโอ๊ตวันที่เจ็ด
เอาไหม
โอ้
หนึ่งค่ำเดือนวันที่เจ็ด
เออเอาไหมเริ่มไหมเฝ้าอื่นแล้วเร็ว
วันที่เจ็ดขึ้นหนึ่งคำวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดมิถุนา
แม่นขึ้นหนึ่ง
เอาคือบ่มีละบ่ยอมเด้
เออจังไรก็ออกเขาพรรษา
บ่มีละ เอา
กินเป็นบ่นี่ลวกแต่มีเลย
อาหารสิงตูในวันนี้
อาหารสิงโตคำราม เอาไม่อ้ายโจกิน
นี่ลูกสาวลาเพิ่นละว่า
ลูกพี่ก็จะเป็นไร
เซี่ยวกันนะเซี่ยวกันกับอีพ่อเพิ่นว่าเซี่ยวแมวอยู่อ้าย
ทำไมจริงว่าเอาไม่เนี่ยบ่เกรงใจเพิ่น
เอากินเลยกินเลยกินเลย
มึงไม่ต้องเกรงใจหรอก
มันเหลือ มันบ่มีไผกินเด้เฮาก็บ่ได้กินเท่าไหร่เด้คำสองคำเท่านั้นเด้
ผู้เดียว
ทำน้อย
ผู้ใดนั่งผมแดงอยู่
หมดแล้ว
ผมยาวนะ
เออผู้ใดบอกให้เจ้าไปยอมผม
เออพอผมยาวไม่นั่งอยู่ต้นนี่ไหม
ไปหา
นี่น่ะ
รู้สีกันเนี่ย
อยู่รถไฟฟ้าเห็นว่าอัน
หมอได้ไปหา
ผมแดงๆไหม
ไปหา
สตาร์ทรถไว้อยู่รถผมมีเสียงกัดนึกว่ายังไปซองเบิ่งอยู่
บ่
แสบหรือหิวสารภาพ
โอ้ยพี่เด้อบักแตง
เออ บักแตงอยู่หั่น
ก็เป็นแนวนี้
มันก็เป็นแนวนี้ล่ะ
แต่พี่หากันยัง
บ่แนวกินน้ำคนบักแตงเชียงไว้นี่แม่
เออ
ยังยังเป็นนักสัน
เออ
เอาออกมาแม่
พี่หา
เอ้ยก็เอาออกให้มัน
ป้าเพื่อนเดินสวดมนต์
แตงขีดที่
บักแตงเนี่ย
จอแล้ว
ผู้ลางคนเอาไปใส่ในทางที่ผิด
มันเลยหัก
สร้างมันแล้ว
มันเลยหัก มันเลยเป็นตำนาน
ตัวไปเกี้ยนล่ำ
บักแตงกวา
เอาไปใส่ในทางที่ผิด
มันน่ากลัว
สังหารสาว
มันก็เลยหัก
มันก็เลยน่ากลัว
ผู้หญิงบางคนเอาไปใช้ในทางที่ผิด
นี่
ไปสวด
เอาไปฝานฝานฝานแล้วก็แปะตามหน้าตามตา
โอ้ยนั่นล่ะถูกต้องแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก็ยังมันกลับลำบ่ทัน
นั่นแหละเขาเรียกเขาเรียกว่าใช้ในทางที่ผิด เขาเอาไว้กิน
ตามจะข้ามเนี่ยคือเบิดไว้เดี๋ยววะ
หืม
บ้านเว่าหยังเนี่ย
อุ้ย
เนี่ยแล้วก็
เออแนวแปะ
ใส่ผิดประเภท
เนี่ยแหละบอกใส่แล้วก็ไปตำตำตุ้มมือกิน
โอ้ยอย่าว่าเถอะโอ้ยบอกเห็นภาพเลยไหม
เอาหัวหน่อยสิเนี่ย
เอาก็บ่เป็นหยังได้ล่ะเขาฝานเปียกอยู่
บ่ฝันนะสิ
นี่แต่ขวนไหมเอาเอาเรือแต่
เอาอีดีเด้อเดี๋ยว
มึงอย่าขาดไหล
เอาไปใส่แล้วเอามาตำซูมูกิน
โอ้ยน้ำส้มคือหลายทอ
แซ่บหลายแหลมมาสั่น
โอ้ยเอาไปใส่แล้วเอามาตำ
เอาเป็นอาวุธประจำกาย
เอามาตำให้พญาทะเลกิน
ไอ้ก้ามมึงหนาสงสัย
เป็นได้เนาะ
ฮะ
กูหัว
แซ่บ
เอาที่มันหนาสงสัยหยังก็มีผัวอยู่
ฮะ
บ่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 
ไฟนี่เนาะ
เขาว่าได้
ไฟนี่ห้องไฟนี่
โอ้ยหลุดแก็บบ่ใส่บักแตงแล้ว
ใส่อาวุธเลย
ใส่บักมี่
แม่งมาเนี่ย
ต้องมี
<laughs>
ทำไมมันไปใส่ละพ่อ
โอ้ my god
เออ
หำบักมี่ไหม
อืม
เห็นบ่หำหำหำบักหำบักมี่
เนาะ
ไปพรบรรลุน
อืมแบบใดอะ
เราไม่ใส่
มันติด
เออ พ่อบักแตงอ่ะ โอ้
เดี๋ยวเนี่ยบ่มีมือจะถือแล้ว
ว่าเดี๋ยวแต่ขวัญไม่มีเหลือ
เฮ้ยจะบอกคนหยัง
ให้ตัวออกได้ไหมจี
เออพี่วิทย์แตงมียังมีอยู่เจ๊แก้วแหม่
ชีวิตสายันอันเศร้าหนักหนา
น้ำมันหยังเนี่ย
สายันสัญญาเกิดมา
น้ำตาลสด
เป็นนักร้องใหญ่
กระซัง
โอ้
ไปไปไป
ไปไปแล้วมันโอ้
เดี๋ยวพ่อโจนนั่งอยู่นี่แล้วเดี๋ยวอ่อนเมื่อผมไปไหว้พระจะเข้า
my god
ครับพี่น้องไหว้พระ
โอ้แซ่บเลยนี่แก้วแซ่บๆว่ะ
เออนั่งนั่งกับนั่งถ่าย
คลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สดไหมพ่อเจ้า